ห่างไกลกันมากแต่ก็ฟ้า เดียวกัน รักข้ามขอบฟ้า ข้ามมา พัน ผูกใจรักมัน สองดวงให้เป็นดวงเดียว นานา นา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  นา นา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  นา รักข้ามขอบฟ้าของผลงานเพลงของคุณศรีสไลนะคะ มาฟังเพลงเก่าๆกันต่อนะคะ เพราะเธอเหมือนหลักไม้ตั้งตรงนั้น ขอบคุณค่ะ ไม้เหนื่อยอย่างฉันได้พันอาศัย ขาดเธอเหมือนขาดหลักชีวิตไป ก้าวเดินทางใด ขาดความมั่นใจแน่นอน เพราะเธอเหมือนสร้อยพระห้อยคอนั้น คุ้มครองป้องกันพูดภัยหลอกหลอน ขาดเธอหัวอกหวั่นไหวสั่นคลอน แม้ยามจะนอนประสาทยังหลอนตัวเอง กลับมา หาฉันเถิดนะคนดี มาปลอบชีวิตฉันให้หายวังเวง ฉันเหมือนพินขึ้นสายรอเธอบรรเลง ดี เป็นเพลงฟังชื่นช่ำอุรา ขอวอนเดือนเด่นและดาวลอยลิบ ช่วยเตือนกระซิบให้เธอกลับมา อยู่ชิดเคียงข้างดังคำสัญญา คิดถึงเจียนบา ปริมว่า จะขาดใจ ขอวอนเดือนเด่นและดาวลอยลิบ ช่วยเตือนกระซิบให้เธอกลับมา อยู่ชิดเคียงข้างดังคำสัญญา คิดถึงเจียนมา หรือว่า จะขาดใจ นะ นะนะ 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 ลา ลาลา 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 ขอบคุณมากค่ะ ยังไม่ได้ลาไปไหนนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับเสียงปรบมือที่มอบให้นะคะ ก็เป็นเพลงเก่าๆอีกบทเพลงหนึ่ง
ถ้าจะให้เบรกเมื่อไหร่ก็พอบอกนะครับ
ถ้าถ้าจะเฮ้ยยังเมื่อไหร่ก็บอก แล้วอีกครึ่งชั่วโมงอ๋อบ่ายโมงค่ะ
โอ้โห
อ๋อเสน่หาใช่ไหมคะ
โอ้โหปามี่เลยแสดงว่าถูกใจวัยรุ่นมาก
ใช่แล้ว เสน่หาเอ๊ะ ของคุณสุเทพวงศ์คำแหงนะคะ จะให้ตามคำแนะนำนะคะ อีกสักครู่จัดให้นะคะ
อ่าซ่อนกลิ่นนี่รอสักกำนะครับปามี่กำลังขึ้นเครื่องมา
เดี๋ยวรอปามี่ลงมา ผ่านร่างแป๊บหนึ่งนะคะ จะให้ตามคำแนะนำสำหรับบทเพลงนี้เพลงเก่าๆของคุณสุเทพวงศ์กำแหงนะคะ ความรักเอ่ยขอบคุณค่ะ เจ้า ลอยลงมาหรือไร มาดล จิต มาดล ใจ เสน่หา รักนี้จริงจากใจหรือเปล่า หรือ เราให้เฝ้ามองหา หรือแกล้งเพียงแต่แลตา ยั่วอุราให้หลง ลำพอง สงสารใจ ฉันบ้างวันอย่าสั่งรอยช้ำซ้ำเป็นรอยสอง รักแรกช้ำน้ำตานอง ถ้าเป็นสองฉันคงต้องขาดใจตาย สงสารใจ ฉันบ้าง วอนอย่าสั่งรอยช้ำซ้ำเป็นรอยสอง รักแรกช้ำน้ำตานอง ถ้าเป็นสองฉันคงต้องขาด ใจตาย ขอบคุณมากค่ะกับบทเพลงเสน่หานะคะจบลงไปตามคำแนะนำขอบคุณค่ะสำหรับเสียงปรบมือที่มอบให้ด้วยนะคะ อากาศเย็นมาแล้วนะคะลมพัดสบายเลยนะคะวันนี้
ประกาศประกาศนะคะ ไม่ทราบว่าพรุ่งนี้ใครจะอยู่เรียนนวดถนอมบ้างคะยกมือค่ะ เรียนที่ไหนเดี๋ยวเราบอกกันอีกทีรบกวนมาเอาแบบสอบถามที่หมออ้อมนะคะเอาไปคนละสองใบค่ะ ขอตอนนี้เลยนะคะคนที่จะเรียนค่ะ คนที่จะเรียนแล้วก็สตาฟที่อยู่ด้วยนะคะ ลงทะเบียนด้วยค่ะคนละสองแผ่นนะคะเป็นแบบประเมินค่ะกรอกเหมือนกันทั้งสองแผ่นเพราะว่าเราจะต้องส่งเจ้าหน้าที่ เขากลับเก็บไว้ที่พระอาจารย์อย่างละชุดค่ะ พระ อ่ะตกลงพรุ่งนี้เราจะไปที่ดอยสะเก็ดกันนะคะไปเรียนที่ดอยสะเก็ด คนละสองใบค่ะกรอกเหมือนกันค่ะ กรอกตอนนี้ค่ะ now now อ่ะดนตรีเลยค่ะ ไปครูงั้นขอบพระคุณเอาเอาอีกสักเพลงไหมอ่ะอีกสักเพลงนะ
พอแล้วยังครับอาจารย์ครับ อ่าสัก อ่า